ขณะนี้เป็นเวลาหนึ่งโมง ใช้เวลาในการปลุกที่ยาวนานที่สุดสำหรับดอม ตื่นหรือยังครับ ลุกครับ เร็วป้าไปแล้วนะครับ พี่ตื่นแล้ววันนี้ดอมปลุกยากกว่าพี่เยอะเลย พี่โดมลุกแล้วนะ เร็ว ไปครับ สายแล้วโมงหนึ่งจะได้อาบน้ำกินข้าวกว่าจะกินข้าวเสร็จอาบน้ำแต่งตัวอีกเร็วครับ ลุกค่ะ เอาโจก โจก เอาโจกคำโจก เร็ว ไปเร็วไปเก็บไข่ให้แม่เร็วๆ ไปดูกุ๊กไก่หลังบ้านหน่อยไม่ใครไม่ขังไก่ เร็วๆลุกขึ้นลุกขึ้น ตื่นครับ สายแล้ววันนี้ไปเรียนค่ะ วันนี้วันอังคาร
แม่ไปซื้อขนมฝากหนูด้วย
ขนมอะไรเต็มตะกร้าไปเลือกเอาในตะกร้าแต่มีแต่ห่อใหญ่ๆ เร็ว
หนูเบื่อแล้ว
เออหรือไปลุกเร็วๆ